สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้ผมจะพามากินของอร่อยนั่นก็คือตำลอกอนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตำลอกอสาขาคู้บอนนะครับ เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเขานะครับ มีหลากหลายเมนูเลยนะครับเพื่อนๆ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ เมนูหลักๆนะครับก็จะมีส้มตำนะครับ แล้วก็มีพวกลาบ แล้วก็จะมีพวกแหนมเนือง ยำสลัดนะครับ มียำแซลมอน มีแกงส้มกุ้งนะครับ แกงส้มไหลบัว แกงส้มปลากระพงนะครับ มีแกงส้มชะอมไข่เมี่ยงหอยแครงนะครับ เมนูของเขาก็น่าทานหลายอย่างเลยนะครับ ผมจะเลือกมาสัก 3-4 อย่างนะครับ
Okay.
โอ้อาหารมาแล้ว อันนี้คืออะไรครับ อ๋อต้มแซ่บ กลิ่นหอมมาเลยครับ ตอนนี้อาหารก็เริ่มมาเสิร์ฟแล้วนะครับกลิ่นหอมน่ากินเลยครับ ขอบคุณครับอันนี้เป็นอะไรครับพี่
ตำไหลบัวกุ้ง ตำไหลบัวกุ้งสดใส่ปลาร้าพริก5 เม็ด
อ๋อครับผมแซ่บเลยนะครับวันนี้นะ น่ากินมากครับเพื่อนๆ แล้วอันนี้แหละครับพี่
ด้วยตำข้าวโพดไข่เค็ม ใส่พริก3 เม็ดเผ็ด
โอ้
น้อย
น่ากินเลยครับตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับ ไข่เค็มนี่มาเป็นลูกๆเลยนะ
ก็ตามด้วย ปีกไก่ทอดกรอบอร่อยกรอบนอกนุ่มใน
ปีกไก่ทอดหอมมาแต่ไกลเลยครับเพื่อนๆนี่เมนู signature เลยนะครับ หอม หอมจริงอันนี้
ตามด้วยผัดหมี่กระเฉด
โอ้ อันนี้จานเบ้อเร่อเลยครับ ผัดหมี่กระเฉดกุ้งเหรอครับพี่
ครับ
โอ้น่ากินเลยครับ
อร่อย ก็มีเส้นหมี่ทานกับ ตำไหลบัวกุ้งสดนะครับ
อ๋อเส้นหมี่นี่ไว้ทานกับตำ
จะได้
ไหลบัวกุ้งสดนะครับ
ลดความเผ็ด
ตอนนี้อาหารก็มาครบหมดแล้วนะครับ ที่ผมสั่งมานะครับก็จะมีตำไหลบัวกุ้งสด แล้วก็มีผัดหมี่กระเฉดกุ้ง มีตำข้าวโพดไข่เค็ม มีต้มแซ่บเอ็นแก้วนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปีกไก่ทอดนะครับ ผมจะเริ่มจากชิมตำไหลบัวกุ้งสดก่อนเลยนะครับ กุ้งนะครับเพื่อนๆเขาให้มาตัวใหญ่มากเลยนะครับ เพื่อนๆดูดิ กุ้งสดมาตัวเบ้งๆเลยนะครับ น่ากินมากเลยนะ เราจะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะ ไหลบัวมาเป็นชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะครับ กลิ่นหอมกลิ่นปลาร้าหอมเลยนะครับ นี่เพื่อนๆทานด้วยกันนะครับ กลิ่นหอม ไหลบัวสดกรอบเลยนะครับ อร่อยนะ กุ้งเขาเนื้อแน่นๆเด้งๆดีเหมือนกันนะครับ อร่อย
Okay.
ต้องลองครับ เมนูต่อไปนะครับผมจะชิมตำข้าวโพดไข่เค็มนะเพื่อนๆข้าวโพดมาชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ไข่เค็มมาเป็นลูกเลยนะ น่าทานมากเลยครับ ไปเลย กลิ่นหอมน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เราก็จะใส่ ตักข้าวโพดท็อปปิ้งด้วยไข่เค็มนะครับ ทานด้วยกันนะครับ รสชาติครบรสเลยนะครับ มีหวานเค็มนะครับ แล้วก็มีเปรี้ยวด้วยนะ อร่อย กัดโดนถั่วกรอบๆเลยนะครับ อร่อยนะ กินพร้อมข้าวเหนียวนะ เข้ากันเข้ากัน เมนูต่อไปนะครับ เราจะชิมผัดหมี่กระเฉดกุ้งนะครับ เพื่อนๆดูกุ้งนะครับเขาให้กุ้งมาตัวใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ น่ากินมากเลยครับ นี่ก็ตักผัดหมี่มาเลยนะ น่าทานมากกลิ่นหอมมาเลยนะครับ ทานด้วยกันนะเพื่อนๆ กัดไปกุ้งเขาสดกรอบเด้งเลยนะครับ ส่วนผัดหมี่เนี่ยรสชาติเข้มข้นดีนะเพื่อนๆจัดจ้านดีนะ มีความเผ็ดด้วยนะครับ เขาผัดมาครบรส รสชาติกลมกล่อมเลยนะครับ อร่อยจนอดใจไม่ไหวนะครับ คำใหญ่ๆเลยนะครับ กินแล้วฟินเลยอ่ะ อร่อย เมนูต่อไปนะครับเราจะชิม ต้มแซ่บเอ็นแก้วนะครับนี่เพื่อนๆเขาเอ็นแก้วมาเป็นชิ้นๆชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่เลย นี่น่าทานมากเลยครับกลิ่นหอมเลยนะ ทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยผมขอซดน้ำก่อนนะ รสชาติกลมกล่อมครบรสเลยนะครับมีเปรี้ยวมีเค็มมีเผ็ด อร่อย ซดน้ำแก้เลี่ยนได้เลยนะครับ ซดน้ำนี่ตาสว่างเลยนะ นี่ครับเอ็นแก้วหัวมาดึงๆเลยนะเพื่อนๆทานด้วยกันนะครับ เอ็นแก้วกินเหมือนวุ้นเลยอะ เคี้ยวไปเหมือนละลายในปากเลยครับเพื่อนๆอร่อยนะ อร่อย เมนูต่อไปนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือปีกไก่ทอดนะครับเพื่อนๆมาชิ้นใหญ่ๆเลยนะ กลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆ กัดสักคำไหมครับ กัดไปเพื่อนๆได้ยินเสียงกรอบไหมครับกรอบเลยนะกรอบนอกนุ่มใน รสชาติอร่อยกลมกล่อมเลยนะครับ กรอบนอกนุ่มในด้านในยังฉ่ำอยู่เลยเพื่อนๆอร่อย ต้องกินคู่กับข้าวเหนียวครับยิ่งเพิ่มความอร่อยนะ ทานด้วยกันนะครับ รสชาติตำข้าวโพดอร่อยมากครับเพื่อนๆ สดน้ำคล่องคอเลยครับ เวลาซดต้องระวังนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวสำลักนะ ปีกไก่จิ้มน้ำจิ้มยิ่งเพิ่มความอร่อยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านอาจารย์วีระชัยนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของภาพวาดที่อยู่ด้านบนนี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวนิดหน่อยนะครับ
ครับ ผมวีระชัยบานไทยสงฆ์นะครับ แล้วก็เป็นศิลปินอิสระครับ
อาจารย์ครับ ภาพนี้ได้แรงบันดาลใจจากอะไรครับอาจารย์
เป็นงานชุดใหม่ของผมนะครับ เป็นงานชุดกระด้ง ซึ่งเป็น มีที่มาจากงานชุดชนบทอยู่แล้วนะครับ
อืม
ผมศึกษาเรื่องไม้ไผ่มาแต่เกือบตลอดชีวิตผมนะครับค่อนข้างจะคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้
ครับผม
แล้วทีนี้งานชุดหลังที่พอดีโควิดพอดี ผมเปิดงานเดี่ยวครั้งหลังสุดเลย
ครับผม
ที่ลงนะครับ ที่ลงที่กรุงเทพเนี่ย
ครับผม
พอเปิดเดี่ยวก็เจอโควิดพอดี แล้วแต่งานชุดนี้เป็นงานชุดที่ผมเรียกว่า ออกจากขีดจำกัดของความเป็นวีระชัยแบบ ความเหมือนจริง
อืมครับผม
ตอนนี้ผมใช้ไม่ได้ใช้พู่กันแบบ พู่กันหนวดหนูสมัยก่อนละ
ครับ อันนี้ใช้อะไรวาดครับอาจารย์
ผมใช้ไม้ไผ่
เอาไม้ไผ่เหรอครับอาจารย์
ครับใช้ไม้ไผ่เป็นพู่กัน
โอ้ลายเส้นสวยมากเลยครับใช้ไม้ไผ่กันวาด
แล้วก็ใช้หมึกของญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนในการที่ นำความคิดใหม่เข้ามา แล้วก็วิธีการนำเสนอใหม่เข้ามาก็เลย คุณจุ๋ม เจ้าของตำลอกอที่นี่นะ
ครับผม
ก็เป็นเพื่อนกัน ก็เลยคิดว่าอ่ะก็เลยเราเอางานให้เขา
อ๋อครับผม
เอามา เขาเรียกอะไร ช่วยเหลือเพื่อน
ครับผม
<laughs> ให้รู้สึกว่าเขาชื่นชอบงานพวกนี้นะ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะลองดูเพื่อน ลองเอางานมาติดที่นี่ดูซิเผื่อ มี เขาเรียกว่าให้คนได้เสพงานชุดใหม่ของผมด้วยนะครับ
ครับผมให้แบบทุกคนได้สัมผัสกับงานศิลปะด้วยนะครับ
ครับก็รู้สึกดีฮะถ้าเกิดว่าทุกคนมาที่นี่แล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อ รสชาติของอาหาร
ครับผม
บริการของที่นี่นะครับ แล้วก็ได้ เสพงานศิลปะไปด้วย ผมก็ถือว่าเป็นกำไรทั้ง
ครับผม
เจ้าของร้าน แล้วก็ทั้งผู้มาใช้บริการด้วยนะครับ
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ได้ให้ความรู้เรื่องภาพนะครับอาจารย์
ครับ ครับครับ โดยไม่ได้ตั้งใจ
ครับโดยไม่ได้ตั้งใจครับ <laughs> ตอนแรกผมก็มองภาพเอ๊ะภาพใครพอพี่เจ้าของร้านบอกว่าท่านอาจารย์อยู่ที่นี่ด้วยผมเลยได้สัมภาษณ์เลยนะครับ โชคดีมากเลยครับนี้ที่ได้เจอท่านอาจารย์
ครับ ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
รบกวนพี่แนะนำตัวนิดนึงนะครับ
พี่ชื่อจุ๋มนะคะ เป็นเจ้าของที่นี่ ซึ่งเราก็ สาขานี้เราก็เปิดดำเนินการมาประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ก็ตั้งอยู่ในซอยคู้บอนตรงข้ามกับแม็กแวลูหรือถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมรู้จักวัดจีนวัดไต้หวันอยู่ค่ะ ก็จะอยู่เยื้องๆกับที่วัดไต้หวัน
ครับผมก็คือมาไหว้พระด้วยแล้วพอหิวแล้วก็มากินที่นี่ได้นะครับ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มาไหว้พระด้วยแล้วก็แวะมาทานข้าวกับเรานะคะค่ะ
ครับผมที่ร้านนี้เปิดปิดกี่โมงครับพี่หรือเปิดวันไหนบ้างครับ
เราเปิดทุกวันค่ะเราเปิดทุกวันนะคะ
เปิดทุกวันนะครับ
แล้วก็เปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง3ทุ่ม last order เรา2ทุ่มครึ่ง
นอกจากทานที่ร้านแล้วยังมีบริการด้านอื่นๆอีกไหมครับพี่
มีค่ะ เรามีส่ง LINE MAN แล้วก็กับโรบินฮูดสองที่ก็สะดวกค่ะ
อ๋ออยู่บ้านอยากทานก็โทร
สั่งได้เลยค่ะแล้วก็กดโปรโมชั่นตามของโปรโมชั่นของ
สั่งได้เลยนะครับ
LINE กับของโรบินฮูดได้เลยค่ะ
ให้พี่ฝากร้านหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ให้ติดตามเพจของที่ร้านนะคะ จะมีโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆ อาจจะเป็นเดือนนี้หรือเดือนหน้าแล้วแต่ว่าจะมีเทศกาลไหน แล้วก็จะมีโปรโมชั่นให้กับสมนาคุณให้ลูกค้าอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ฝากติดตามเพจตำลอกอเลียบคลองสองคู้บอนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราก็ได้ทานตำลอกอเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยกลมกล่อมเลยนะครับ และที่สำคัญเรายังได้ชมภาพงานศิลปะแบบ exclusive ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ได้เจอกับท่านอาจารย์วีระชัยนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย